สวัสดีครับทุกคน ก็คือ คุณรู้ไหมว่าภาพวาดเนี่ยมีค่าอย่างไร คือภาพวาดนี้นะครับ คือภาพวาดแมว หนึ่งหนึ่งก็คือวาดแมวขึ้นมาแล้วก็ขายไป นะครับค่าของมันก็คือ แมวที่วาดเนี่ยมันเป็นภาพวาดซึ่งมีอยู่ภาพเดียวในโลกนะครับก็คือมีแมวหลายหลายหลาย คนวาดแมวหลายคน แต่แต่แต่อันเนี้ยเหมือนกันทุกอย่างอย่างเงี้ยก็มีภาพเดียวในโลก แล้วผลประโยชน์ของมันคือคุณคุณผู้ซื้อเนี่ย ได้ตัวที่เป็น original หรือตัวเป็นลิขสิทธิ์ ตัวที่เป็นตัวต้นฉบับ ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกยังไม่มีที่ไหนเลย ทีนี้คุณเอานี้ไปก็ทำไปไปเป็นไฟล์ดิจิตอลโดยเอาเอากล้องถ่ายภาพมาถ่าย จับภาพให้สวยแล้วถ่าย แล้วเอานำเอาไฟล์ดิจิตอลไฟล์ ที่เป็นภาพถ่ายเอาไปทำการปริ้น คุณก็จะขายภาพปริ้นได้อีก ก็คือเป็นเจ้าของภาพวาด และเป็นลิขสิทธิ์เจ้าของ ไฟล์ดิจิตอลหรือว่าดิจิตอลไฟล์ที่ถ่ายเนี่ย เข้าใจไหมครับ เอาไปปริ้นลงแก้ว เอาไปปริ้นลงเสื้อ โดยเอาแบบมาจากตัวนี้ที่เป็นตัว original หรือต้นฉบับ นี่คือคือคุณค่าหรือราคาของภาพวาด เพราะว่าภาพวาดมีภาพเดียวในโลก เนี่ยภาพวาดแมวเนี่ยผมบอกตัวเนี้ยแมวอย่างนี้นะครับ สีสันอะไรทุกอย่างเหมือนนี้องค์ประกอบแบบนี้ก็มีอันนี้อันเดียว ดูแมวอันนี้ แมวอันนี้ก็ แมวอันนี้ก็ชิ้นเดียวในโลกใช่ไหมครับเนี่ยแต่มันเป็นมันไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับนี่ เนี่ย ซื้อไปเอาไปพิมพ์ไปพิมพ์ลง ไม่ได้เอาอันนี้ไปพิมพ์นะต้องถ่ายเป็นไฟล์ก่อน แล้วก็เอาไฟล์ไปขายก็ได้ เอาไปพิมพ์ใส่เสื้อขายเสื้อ เอาไปพิมพ์ใส่แก้วขายแก้ว เอาไปพิมพ์เป็นสติกเกอร์ ขายสติกเกอร์ โดยซื้อตัวต้นฉบับตัวนี้แค่ตัวเดียว นี่คือคุณค่าของภาพวาด เข้าใจไหมครับ แมวตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ทุกภาพเป็นแมวใช่ไหมครับเนี่ยเพราะ มีชิ้นเดียวนะครับเนี่ยแมวอย่างนี้อ้าวแมวอย่างนี้ แมวอย่างนี้ แล้วแมวที่คนอื่นวาดก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เข้าใจนะครับ ว่าภาพวาดมีค่าอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ